สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
New Face by ARTY ค่ะ
New Face by ARTY ค่ะ กับดิฉันแมวเปียชาติตภาสค่ะ
และซาร่านุสราแบตเลอร์ค่ะ
รายการที่จะทำให้คุณสวยได้ด้วยตัวเองกับเครื่องสำอางที่มีอยู่ค่ะ
นั่นก็คือ Arty Professional นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะซาร่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องจะมาเมาท์มอยแหละ
เมาส์ตลอดเราสองคนเนี่ยเจอกันเมื่อไหร่เป็นต้องเมาส์ค่ะพี่แมว
<laughs> ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นกีฬามาแรงมากๆเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าซาร่าก็เป็นคนออกกำลังกายบ่อยมากเลยนะพี่แมว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสังเกตในฟิตเนสเนี่ย
อืม
คนแน่นมาก
ใช่ แล้วก็จะมีคนแบบว่าโอ้อัพรูปลง IG อะไรแบบนี้เหมือนไปเล่นฟิตเนสกัน
แต่ว่าบางคนเนี่ยแค่ไปนะคะเพื่อที่จะถ่ายรูป
<laughs> ไปแล้วก็ถ่ายรูปอืม
แต่ไม่ได้เล่นหรอกมีเยอะ บางทีแบบว่ามาทำไม
<laughs> เป็นเหมือนกันหรือเปล่า
บ้าซาร่าออกกำลังกายจริงๆวิ่งจริงทำจริง
อ๋อตอนนี้ อ่ะนอกจากนะคะเขาบอกว่าแฟชั่นเสื้อผ้ากีฬามาแรงแล้วเนี่ยรองเท้าค่ะก็สามารถนำมา mix and match นะคะกับเสื้อผ้าปกติได้เลยเช่น New Balance
เอาง่ายๆ เห็นแบบเยอะสุดตอนนี้ New Balance ก็มาแรงจริงๆ
ค่ะ ใช
ไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยาพลอยเชอร์มาน
่ อืม
คุณพลอยชวพร แล้วก็คนอื่นๆอีก
ค่ะ
แต่ว่า
เขาใส่กันเยอะมากๆเลยนะ
ไม่ได้แต่งตัว sporty แล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบด้วยนะ
เขาใส่กระโปรงเลย
ใส่เป็นเดรสกับรองเท้าผ้าใบอย่างนี้ก็ดูน่ารักดูแบบว่าเบาๆเดินถนน
ใช่ค่ะ อืม จริงๆไม่เคยคิดเลยเนาะว่ารองเท้ากีฬา New Balance จะเอามาใส่กับแบบชุดเสื้อผ้าปกติได้เออมันก็ดูน่ารัก
คืออย่างชุดพี่แมวเนี่ยก็สามารถใส่กับรองเท้าสีสันน่ารักได้นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ New Balance เขามีหลายสีมากๆด้วยนะคะ มีแบบหลากหลายโทนเลย
โหมีแบบบางรุ่นเป็น limited edition ต้องไปซื้อที่ประเทศนั้นเท่านั้นประเทศนี้เท่านั้น
อืม ถึงจะมี
หายากอะไรเงี้ย
<laughs>
แต่คนไทยเราขี้เห่อ
ค่ะ
อะไรที่ฮิตอะไรที่ Trend เนี่ย ก็พยายามขวนขวายออกมาแบบหาเท่าไหร่ก็ได้หาซื้อตามเน็ตสั่งซื้อจากเมืองนอกอันนี้คือแบบคนไทยไม่มีตก
อืม
Trend จริงๆ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าตอนนี้ของเมืองนอกนี่หมดแล้วนะ ทุกสีทุกไซส์ทุกแบบค่ะ มาอยู่ที่เมืองไทยหมดแล้ว <laughs> เมืองนอกไม่มี
แต่จริงๆจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะ New Balance เท่านั้นเนาะแต่แค่
ค่ะ
New Balance เนี่ยก็กำลังฮิตกำลังฮอตเท่านั้นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถ
อืม
mix and match กับเสื้อผ้าอื่นๆกับรองเท้าเป็นผ้าใบยี่ห้ออื่นๆก็ได้ซะว่ามันก็เข้าท่าได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ จะบอกว่าแบรนด์ของ New Balance ที่เขาฮิตเนี่ยเพราะว่าคนดังๆเขาใส่ไง อย่างดาราต่างประเทศนะคะ ดาราฮอลลีวูดเขาก็ใส่เหมือนกัน แม้แต่คุณลุงสตีฟจ็อบส์ค่ะเขายังเคยใส่นะ ขึ้นเวทีด้วย
ส่วนใหญ่มันคงเป็นเรื่องของ Trend กำลังมามากกว่า ตอนนี้ New Balance ยอดขายทะลุแบบสุดๆอ่ะพี่แมว
ค่ะ นั่นน่ะสิ
และที่สำคัญนะคะ การแต่งกับรองเท้าผ้าใบเนี่ย ไม่ได้เฉพาะเดรสหรือว่าชุดกีฬาเท่านั้น
อืม ค่ะ
พวกหนุ่มสาวฮิปฮอป
อืม
ก็ใส่ผ้าใบ แดนเซอร์ก็ใส่ผ้าใบอะไรอย่างนี้
ใช่ ใครๆก็ใส่นะ ที่สำคัญต้องบอกว่าคุณควรจะต้องมีติดเอาไว้นะคะ อาจจะไม่ใช่แบรนด์ของ New Balance แต่ว่าเป็นรองเท้าแนว sporty แนวกีฬานะคะ ติดเอาไว้ Mix and Match กับเสื้อผ้าก็โอเคเลย
ถูกต้องค่ะถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายนะคะดังนั้นอาจจะคิดว่าแบบรองเท้าผ้าใบเนี่ยมันไม่สำคัญหรือเปล่าแต่ทราบว่ามีติดบ้านไว้บางทีแบบอยากวิ่งไปตลาดอะ
ค่ะ อืม
ใส่รองเท้าผ้าใบมันก็ปลอดภัยกับขาเรามากกว่าอะไรอย่าง
<laughs> ก็
นี้
in trend ได้นะคะ แม้แต่จะวิ่งไปตลาดนั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะใครเนี่ยที่สนใจรองเท้ากีฬาก็ลองไปเลือกแบบเลือกยี่ห้อตามใจชอบไม่ใช่ว่าเราสองคนมาโบว่าแบบเอ้ย
ค่ะ อืม
New Balance ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะต้องซื้อแต่ New Balance ไม่ใช่ค่ะคือซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้เลือกที่ว่าเหมาะสมกับเท้าเราแล้วก็การใช้งานข่องเราดีกว่าเนาะอันนี้เราก็เอาเรื่องแฟชั่นเกี่ยวกับเรื่องรองเท้ากีฬามาฝากกับคุณผู้ชมค่ะคราวหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมาอัปเดตเนี่ยก็ต้องติดตาม
เออ ใช ค่ะ อยากสวยไม่ตก Trend นะคะ ติดตามได้เลยค่ะ New Face by ARTY ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราก็จะมีวิธีการแต่งหน้านะคะ เกี่ยวกับ เอ๊ะ ให้เข้ากับรองเท้ากีฬา
พูดเรื่องสปอร์ตมาแล้วอะเนาะเอาเป็น่ว่าเอาเรื่องการแต่งหน้าไปฟิตเนสดีกว่า
ใช อ่ะ ได้เลย หรือว่าไปออกกำลังกายแบบ Sporty Girl นั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ตอนนี้ไปพักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ
Parentheses.
New Face by ARTY ค่ะมาถึงช่วงนี้อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่เบรกที่แล้วนะพี่แมวว่าวันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำ
ค่ะ
Trend การแต่งหน้าที่เหมาะกับสำหรับสาวๆที่อยากแต่งหน้าไปออกกำลังกาย
ใช่แล้วค่ะ จะไปฟิตเนสนะคะ ไปแบบว่าสนามกีฬา outdoor อะไรแบบนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เตรียมเครื่องสำอางให้พร้อมเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มบอกเล่ากันก่อนดีกว่าว่า ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยเราควรจะมีการเตรียมผิว เพราะว่าเราจะต้องโดนแดดแล้วก็ออกไป outdoor นั่นเอง
ถึงแม้ว่าจะออกในร่มเนี่ยแสงจากหลอดไฟนีออนเนี่ยก็ควรจะทากันแดดไว้เหมือนกัน
ค่ะ หรือว่าออกกำลังกายกลางวันเนี่ยแสงธรรมดาแสงพระอาทิตย์เวลาที่แบบว่ามันมาตกสะท้อนจริงๆก็ทำให้เราดำได้เหมือนกันนะ
จริงๆกันแดดก็ควรทาทุกวันค่ะพี่แมวค่ะแล้ววันนี้เทคนิคในการแต่งหน้าไปออกกำลังกายเนี่ยขอบอกว่าคุณสาวๆต้องฟังให้ดีเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเคยไปเล่นฟิตเนส
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ไปต่อยมวยไปอะไรอย่างเงี้ยพี่แมว
อุ๊ยต่อยมวยเลยเหรอ
แล้วรู้สึกว่าสาวๆบางคนเนี่ยแต่งหน้ารู้สึกว่าอุ๊ย มาออกกำลังกายเหรอ
ทำไมหน้าเด้งจังเลยล่ะ
หน้าเต็มมากเต็มแบบเต็มไปไหม
<laughs> ตอนนี้ Trend ของการแต่งหน้าไปออกกำลังกายค่ะซาร่าเขาจะต้องดูแบบวิ้งวิ้งนิดนึง ดูแบบว่าหน้าชุ่มเหงื่อมีประกาย
เอาจริงๆทราบว่าคนที่ไปออกกำลังกายน่ะต้องสวยแบบรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้แต่งอะ
เออแต่จริงๆผ่านการแต่งมาแล้ว
ถูกไหม กว่าจะได้นะ ก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ
<laughs> อ่ะตัวช่วยแรกเลยค่ะอย่างที่บอกไปนะคะนั่นก็คือครีมกันแดดค่ะ
ครีมกันแดดนี่เลยค่ะก็อย่างที่บอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าในครีมกันแดดเนี่ยมันก็จะมี SPF ซึ่งของ ARTY นะคะพิเศษตรงที่ว่ามี
ค่ะ
SPF อยู่ที่
อื
50 และที่สำคัญยิ่งค่า
ม
SPF มากปกติกันแดดก็จะยิ่งมันมากค่ะพี่แมวให้ลอง
ค่ะ อื ม มาเลยดีกว่า
ไม่มันจริงๆ แล้วก็
ลองท้องแขนนะคะ
เนื้อของกันแดดก็จะแบบซึมซับได้เร็วมากๆแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น
อุ๊ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่ จะบอกว่าเนื้อไม่มันเลยนะคะ ทาแล้วแบบบางแล้วก็เหมือนเกลี่ยง่าย
คือลองแตะดูก็ได้ค่ะว่าทาไปเสร็จแล้วจะรู้สึกผิวชุ่มชื้นขึ้น
โอ้โห
แต่ว่าความมันอะไม่มี
ขาวด้วยนะ <laughs> ไม่เหลือความมันเอาไว้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นหนึ่งตัวช่วยที่สาวๆจะต้องทาก่อนที่จะแต่งหน้า อย่างที่สองค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่เมาส์บอกไปว่าผิวเราควรจะต้องแบบมีประกายเหมือนแบบชุ่มเหงื่อไปแล้วบ้าง เพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยได
นี่เลย
้
คือ Sparkling Primer นะคะของ ARTY ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าของสาวๆเนี่ยดูเปล่งประกาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มี shimmer เบาๆ ดูหน้าเงาๆ อุ๊ย ผิวสวยจัง อะไรอย่างนี้
นี่จริงๆทามาแล้วด้วยนะคะ
ทาทั้งคู่เลยคือแบบเงากันสุดฤทธิ์
<laughs> เพราะว่าตอนนี้เขาอิน Trend มากเลยนะ แล้วก็ที่เกาหลีเนี่ยเขาฮิตแบบว่าหน้าวิงวิง
การเป็น Trend แบบนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะ
แต่ที่จริงนะคะพี่แมวสำหรับใครที่อยากจะประหยัดเวลาก็สามารถใช้ครีมกันแดดกับ
ค่ะ
primer เนี่ยผสมกันแล้วก็ทาไปพร้อมๆกันได้ก็ประหยัดเวลามากๆสำหรับคุณสาวๆที่ชอบตื่นสาย
ใช่แล้วค่ะ
รวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ ใช้ไปแล้ว2ตัวอีก1ตัวที่สำคัญมากๆสำหรับสาวคนไหนนะคะ ที่ออกกำลังกายหนัก
ค่ะ
หน้าแบบว่ามันเวลาเราเหงื่อออกตัวนี้เลย
หน้ามันเยิ้มเหงื่อออก
Matte Lock Gel นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าข้อดีของ Matte Lock Gel คือชื่อก็บอกอยู่แล้วอะ
แมตล็อก
ว่า matte แล้วก็ล็อก
โอ้ย
คือแบบไม่มันควบคุมความมันทำให้หน้าเราดู
ค่ะ
matte แล้วก็ล็อกไม่ให้ความมันออกมาจริงๆ
แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคุณสามารถแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ย ทา Matte Lock Gel ค่ะ ทับไปได้เลยนะคะควบคุม
คือใช้เป็น touch up ได้
ความมันใช่ ระหว่างวันทาซ้ำได้เลยอ่ะลอง
เดี๋ ยวให้ดูเนื้อครีมละกัน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ
จะบอกว่าเป็นเจลเลยอ่ะ
เป็นเจลใสๆคล้ายๆกับซิลิโคน
ค่ะ
เวลาเราทาไปแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามันจะ
เคลือบผิวเราไป
และสำหรับคุณสาวๆที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขน
ค่ะ
ทราบว่าจะช่วยปกปิดรูขุมขนได้ดีมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะรู้สึกว่าเนียนไปกับผิว แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามีความมันหลงเหลืออยู่เลย
เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาหน้ามันปุ๊บค่ะ ควักออกมาจากกระเป๋าได้เลยนะคะ Matte Lock Gel ช่วยให้สาวๆหน้าไม่มันควบคุมความมันระหว่างวันได้เป็นอย่างดีค่ะ อยากได้ใช่ไหมไปที่เคาน์เตอร์ของ ARTY Professional ได้เลยนะคะ
ค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาสาธิตหลายคนบอกว่าไหนบอกว่าจะสาธิตการแต่งหน้าไม่เห็นแต่งกันสักที
ก็ต้องบอกว่าเรามาเตรียมผิวกันก่อนค่ะ
เตรียมผิว
เพราะว่าวันนี้เนี่ยแมวมีการเตรียมผิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยกันแดดจาก ARTY Professional ค่ะ ตามมาด้วยนะคะตัว primer ตัวนี้เนาะ แล้วก็ทา Matte Lock Gel เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เป็น Matte Lock Gel
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยไหมใช
หลังจากนั้นก็ลงรองพื้น แล้วก็
่ จริงๆ ถ้าเกิดสาวๆคนไหนผิวดีแล้วเนี่ยไม่ต้องรองพื้นซ้ำก็ได้นะ
ทาแป้งฝุ่น ใช่
ทาแค่3ตัวนี้เนี่ยก็เพียงพอแล้ว
แต่สำหรับใครนะคะที่อาจจะมีปัญหาเรื่องผิวพรรณ
ค่ะ
ก็ลองพื้นนิดนึง
ได้นิดนึง เสร็จแล้วนะคะก็ใช้แป้งนะคะ ตบตามปกติเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ แนะนำตัวนี้ดีกว่านี่ เป็น Shimmer Sheer Color Cream ค่ะ ซึ่งนะคะเมื่อทาเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถทาตัวนี้ค่ะทับไปบริเวณเปลือกตาแล้วก็ที่แก้มได้เลยนะคะ
คือจริงๆปกติถ้าเป็นอายแชโดว์ที่เป็น base
ค่ะ
หรือว่าแก้มปัดแก้มที่เป็น base เนี่ยเราจะต้องทาก่อนที่จะทาแป้งแต่ของ ARTY เราพิเศษค่ะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยคือเราสามารถใช้ระหว่างวันได้คือเติมได้แล้วก็จะปรับเป็นเนื้อแป้งเองโดยอัตโนมัติ
อืม ใช่ ค่ะ ใช่เพราะว่าเรามีการเตรียมผิวมาเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะไปออกแดดเล่นกำลังออกกำลังกายต่างๆนะคะนี่ขออนุญาตใช้นิ้วแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อครีมค่ะก็แตะไปก่อนเลยนะคะที่บริเวณเปลือกตาทาประมาณสักเลยรอยพับตาไปนิดนึง
คือเราก็สามารถใช้สีเดียวได้เลยเพราะว่า
ใช่
เราก็ดูแบบแต่งหน้าธรรมชาติธรรมชาติเบาๆดูเหมือนไม่ได้แต่ง
เพราะว่าสีที่ใช้เนี่ยค่ะซาร่าเป็นสีที่แบบออกชมพูธรรมชาติอยู่แล้วเนาะทำให้เราแบบตาไม่เข้มมากด้วย
แล้วก็ ดูเบาๆเหมาะสำหรับการไปออกกำลังกายดีกว่าแบบว่ามานั่ง
ใช่ค่ะ
smoky ดำไปออกกำลังกายมันก็ดูแบบไม่เหมาะไม่ควรอ่ะพี่แมว
หน้าไม่โทรมด้วยต้องมีสีนิดนึงนะคะสาวๆนี่ทาไป เลยพับตาไปนิดนึงถ้าเกิดว่าเลยเยอะเกินไปเดี๋ยวจะดูจงใจไปนิดนึงนะ
คือบางทีเวลาแต่งหน้าไปออกกำลังกายอาจจะไม่ต้องมีรายละเอียดอะไรเยอะมากแต่งกันโทรมอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช
บางทีถ้าเราหน้าเปลือยไปบางทีเราก็รับตัวเองไม่ได้เหมือนกันแล้วก็อายด้วยนะไม่กล้าไปออกเพราะกลัวคนจับได้
่ เผื่อบางทีไปกับเพื่อนๆอุ๊ยเพื่อนหน้าเต็มมาเลยอะแต่ว่า เราแบบหน้าโทรมมากก็ไม่ได
และยิ่งเดี๋ยวนี้เนาะเว้ลาไปออกกำลังกายกับเพื่อนก็
ค่ะ
ถ่ายรูปกันตลอด
ใช
ยิ่งถ่าย่รูปไม่แต่งเลยก็กระไรอยู่นี้ก็แต่งแบบเบาๆแล้วกันอันนี้ก็พี่แมวก็ทำตาเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะทาตาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องมาปัดแก้มกันต่อเลยจ้าซาร่า
ค่ะ ใช้ตัวเดิมเลยไหมคะพี่แมวอย่างที่เราบอกว่ามันทัชอัพได้
ใช่ค่ะก็วิธีง่ายๆเลยนะคะก็แตะไปเบาๆเนาะแล้วก็ เกลี่ยที่แก้มค่ะ แตะๆนะคะบริเวณ หน้าของเรานี่อยากได้แก้มประกายประกายแล้วก็วนๆเบาๆนิดนึง
ก็จะเห็นเลยว่าต่อให้จะทัชอัพก็ไม่มีการเป็นคราบเลย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถทาทับเวลาที่เราทาแป้งได้เลย
ก็จะช่วยเพิ่มสีแก้มแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น shimmer ด้วย
ใช่เนื้อเขาจะเป็นประกายวิ้งวิ้งนะคะเห็นไหมหน้าเราก็จะวิ้งกว่าเดิมนิดนึงแล้วก็อมชมพู
แค่นี้ รู้สึกเหมือนว่าเราออกกำลังกายมาแล้วจริงๆแล้วก็ดูหน้าใสหน้าเด้งขึ้นกว่าเดิมด้วย
ใช่ค่ะ เหมือนเราแบบว่ามีเหงื่อนิดๆระยิบระยับอยู่บนแก้มนั่นเองจริงๆแล้วตัวเนี้ยค่ะสามารถแตะที่สันจมูกได้ด้วยนะเบาๆก็จะเหมือนเป็นไฮไลท์
ก็เป็นการเหมือนไฮไลท์
ใช่ ก็จะสวยงามเลยทีเดียว
พี่แมวค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าแบบบางคนเขาก็มีจุดบกพร่องในหน้าอาจจะมีกรามมีโหนกแก้มหน้าผากเถิกจะทำยังไงในเมื่อเราแต่งหน้าเบาๆเราจะลง
อืม ค่ะ
shading อะไรได้หรือเปล่า
อ๋อลง shading ได้อย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาลองเลยไหมนี่ค่ะเป็นตัว Highlight and Shading Powder นะคะจาก ARTY นั่นเอง
ก็เป็นเนื้อ matte สองสีเป็นสีอมชมพูกับสีน้ำตาลเข้มๆหน่อย
ใช่ค่ะอันนี้ก็เหมาะสำหรับในวันที่เราออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวปัดเบาๆรวมสีกันได้เลยนะ แล้วก็
ก็ใช้ฝั่งที่เป็น shading
ค่ะเฉดไป
ลบ
บริเวณคางของเรากราม <laughs> ที่บอกว่ามันแบบอาจจะบางคนรูปหน้านะคะมีกราม
กา ม ยังไม่เป๊ะพอพอดียังไม่ได้โบท็อก
ใช่แล้วก็อาจจะตรงหน้าผากนิดนึง
เพราะว่าเวลาออกกำลังกายมันจะยิ่งเงา
ใช่ค่ะตรงไหล่หน้าผาก
เราต้อง
มันก็จะแบบออกสีน้ำตาลนิดๆทำให้มันดูหน้าผากแคบลงไม่กว้างเกินไป
อันนี้คือพูดกระแทกหน้าซาร่าหรือเปล่าคะพี่แมว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แนะนำจริงๆเพราะว่าหลายๆคนมีปัญหาไม่เหมือนกันไงก็เลยต้องพูดกว้างๆภาพรวมนะคะเพื่อสาวๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้นำเคล็ดลับอันนี้ไปใช้งานนั่นเอง
ก็อย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้งแล้วอะค่ะว่าจริงๆแล้วตัว
ค่ะ
shading เนี่ยวิธีการใช้ก็เหมือนกับการใช้ยางลบ
ใช่ค่ะ
ลบจุดบกพร่องต่าง
มีปัญหาตรงไหนใช้ตรงนั้นได้เลยค่ะ
ๆมีกรามเราก็ลบกรามเราอยากให้จมูกดูโด่งก็ไลท์ข้างจมูกหรือว่าเติมไฮไลท์ตรงข้างหน้าหน้าผากกว้างเนี่ยก็ใช้ได้นี่ก็ใช้มาก่อนแล้ว
ไลน์ได้หรือว่าหน้าผากกว้าง <laughs> ไลท์ไปได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้อายไลเนอร์สักนิดนึงก็ดีค่ะสาวๆจะทำให้ตาเราดูกลมโตนิดนึงถึงแม้เราจะไปออกกำลังกายนะคะ
ได้ค่ะ แต่อาจจะไม
ตัวอายไลเนอร์
ต้องวาดหางอายไลเนอร์ให้มีหางอาจจะเขียนขอบตาให้เราดูตาโตขึ้นนิดนึง
ไม่ต้องหนามาก ใช่ค่ะ ให้เป็นแบบว่าตากลมโตวิ้งวิ้งดูน่ารักสดใส
ได้เลย
ขออนุญาตนะคะ
ก็อันนี้ไม่ต้องทำหางยาวๆเนอะพี่แมวเนอะก็พอดีกับหางตาเราให้ดูแบบว่าตาโตขึ้นแต่ว่าไม่ต้องดูเปรี้ยวไม่ต้องดูเฉี่ยวอะไรเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะการกรีดอายไลเนอร์ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนเนาะว่าใครจะถนัดแบบไหนแล้วก
นี่ ใช่ค่ะ อีก็ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับการแต่งหน้าไปออกกำลังกายก็อย่ากรีดมันเยอะเกินไปละกันมันจะดูแบบไม่เหมาะไม่ควร
ใช่ค่ะ
มันจะเหมือนกับว่าเอ๊ะ นี่มาออกกำลังกายจริงหรือเปล่าอยู่ในฟิตเนสหรือว่ามา action ถ่ายภาพอย่างเดียวลงโซเชียลหรือเปล่า
ก็นิดนึงนะคะก็แบบว่าตาจะได้ดูโตบิ้งบลั้งขึ้นมานิดนึงนี่
โตขึ้น
วันนี้เราไม่ต้องเขียนหางตาแบบว่าเฉียว
ง่ายๆปกติเราต้องแบบเป็นลุคเซ็กซี่เป็นแบบว่า
ๆใช่ค่ะ
smart เปรี้ยวอะไรอย่างนี้วันนี้เป็น sporty เป็น sport girl
วันนี้เราไม่ต้องเปรี้ยวมากเป็น sporty ใช่
ก็จะดูหน้าเงาๆแล้วก็แต่งหน้าน้อยๆเนาะ
ค่ะ ดูเหมือนมีเหงื่อมาแล้วนิดนึงนะคะผ่านการออกกำลังกายมาแต่จริงๆแล้วยัง
จริงๆแล้วแค่จะมาถ่ายรูปเฉยๆ
<laughs> จะมาถ่ายรูปในฟิตเนสอ่ะ
พี่แมวค่ะแล้วหลังจากที่เราเนี่ย แต่งหน้า
ค่ะ
ไประดับหนึ่งแล้วแต่ปากนี่สิคะจะทาสีแบบเป็นลิปสีจัดๆมันก็ดูไม่เหมาะกับการไปออกกำลังกายมันก็ดูไม่เหมาะกับการใส่ผ้าใบมันแบบ
ค่ะ
จะเยอะไปหรือเปล่าเราจะทำยังไงดีให้ปากเราดูแบบว่าชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งอะคะ
เราก็ทาสีธรรมชาตินะคะ แล้วเมื่อสักครู่นี้พระเอกของเราก็คือ Shimmer Sheer Color Cream ที่เราใช้ทาทั้งตา ทาทั้งแก้ม เราทาปากได้ด้วย
พี่แมวเอาทาปากได้ด้วย
ใช่ตัวนี้ทาปากได้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตลบปากสีปากเดิมก่อนนะคะ
ก็ลบแล้ว
ลบแล้วเสร็จแล้วค่ะ ใช้ลิปกลอสธรรมดานะคะเป็นลิปมันทาเลย
เป็นลิปมันลิปมัน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากของเรา
ใช่ค่ะ ทาเสร็จแล้วก็ เม้มๆไปนิดนึง แล้วก็พระเอกของเราค่ะ นี่ Shimmer Sheer Color Cream นะคะ แล้วก็แตะไปได้เลยที่บริเวณปาก ให้เป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ
ประกายประกายก็ดูแบบว่าไม่ป่วย
แต่ก็ยังเป็นสีปากเดิมเราอยู่นะ แต่ว่าจะออกประกายชมพูวิ้งวิ้งนิดนึง
ก็ดูมีความชุ่มชื้นอยู่ด้วยแค่นี้เอง
แค่นี้เองดูสุขภาพดีมากๆ
แค่นี้เองแต่ก็ไม่แค่นี้นะสำหรับการไปออกกำลังกาย
จริงๆ
พี่แมวลองคิดดูสิถ้าสมมติว่าจะไปวิ่งที่สวนลุมตอน6
ดูเหมือนเยอะนะ
โมงเช้า
<laughs> ค่ะ
ซาร่าต้องตื่นกี่โมง
อันนี้แต่งแป๊บเดียวเองนะซาร่า เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย อย่างตัวกันแดด แล้วก็ primer เราผสมกันเสร็จแล้วทาไปเลย
แล้วก็ผสมกันได้
เคลือบด้วย
แป้งเนี่ยก็ไม่ต้องหนามากเพราะเราก็อาศัยความเงาๆด้วย
ไม่ต้องหนามากค่ะ เคลือบ matte lock gel ได้นะคะ แล้วก็ทาแป้ง แล้วก็เอาตัวนี้แหละ แตะแตะแตะปุ๊บเสร็จเลย
ปัด แตะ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 แก้มแตะแตะตาแตะแตะปากเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ ง่ายมาก
แล้วก็กรีดอายไลเนอร์เบาๆหรือใครจะไม่กรีดก็ได้รวมไปถึง
ๆค่ะ
เน้นที่การดัดขนตาก็ได้พี่แมว
ใช่ อยากให้ตาโต นอกจากจะอายไลเนอร์แล้วเนี่ย ก็ดัดขนตานิดนึงนะคะ
แต่อาจจะไม่ต้องปัดมาสคาร่าก็ได้นะคะให้เด้งๆไว้แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ เท่านี้เอง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลุคสำหรับสาว
ค่ะ
sporty แล้วก็ดูเบาๆในวันที่อยากจะให้ดูเป็นลุคแบบเฮ้ยแบบ healthy บ้างออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างแต่ว่ากว่าจะได้เนี่ยก็แอบเหนื่อยนิดนึง
แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะคะ เห็นไหมล่ะ แม้แต่งได้ สาวๆ ก็ต้องแต่งได้เหมือนกันนะคะ อยากสวยแบบนี้ค่ะ ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้นะคะ ที่ ARTY Professional ค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าช่วงหน้าได้ข่าวว่ามีนางแบบรออยู่กับในช่วงของเปลี่ยนร่างใช่ไหม แปลงร่างแปลงโฉมนั่นเอง
ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันกับช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงแปลงร่างค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ New Face by ARTY กับช่วงแปลงร่างค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องแบบนี้นะคะ เอ๊ะ ต้องบอกว่าเขาต้องยกให้ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ใช่ค่ะว่าแต่คุณผู้ชมทางบ้านหรือว่านางแบบของเราในวันนี้เนี่ยจะต้องการแปลงร่างแล้วก็เปลี่ยนโฉมตัวเองิเป็นแบบไหนเนี่ยต้องส่งหน้าที่ให้กับช่างผู้เชี่ยวชาญจาก
ค่ะ นั่นน่ะส
ARTY Professional แล้วล่ะค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับสำหรับในช่วงของแปลงร่างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับน้องแมวแล้วก็น้องซาร่าเนี่ยได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่ามีผู้ชมทางบ้านนะครับที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับสนใจเทคนิคการดูแลผิวนะครับสำหรับการแต่งหน้าแล้วก็ดูแลผิวสำหรับผู้ชายนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยฟรีเองก็จะขออนุญาตนะครับมาสาธิตเทคนิคการดูแลผิว แล้วก็การแต่งหน้าสำหรับผู้ชายครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เอาละครับตัวแรกนะครับสำหรับการบำรุงผิวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Energy Essence นะครับเป็นตัวเพิ่มพลังให้กับผิวนะครับพี่ก็ง่ายๆครับ หยดลงใส่ฝ่ามือนะครับ แค่หนึ่งหยดแล้วก็ ตบเบาๆเข้าไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้บำรุงต่างๆเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวเราได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรอยกระฝ้าจุดด่างดำก็จะดูจางลงด้วยเพราะตัวนี้สกัดจากผลเชอร์รี่นะครับ สำหรับตัวที่2ก็คือ ตัวนี้ครับ เป็นตัว สำหรับริ้วรอยนะครับ1หยดนะครับ แล้วเราก็แต้ม5จุด นะครับแล้วก็ทา พยายามยกขึ้นนะครับเพื่อให้ผิวเราเนี่ยกระชับ บางคนบอกว่าผู้ชายไม่ต้องบำรุงเยอะจริงๆแล้วไม่จริงนะครับผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเหมือนกันนะครับผิวต้องการการบำรุงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเราเนี่ยเวลาไปเที่ยวกับแฟนเนี่ยก็ไม่อยากให้แฟนเราดูแก่จนเกินไปนะครับแล้วนี้ก็ต้องดูแลผิวด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวที่2ตัวที่3นะครับก็คือมอยเจอไรเซอร์นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กลางวันหรือกลางคืนนะครับถ้ากลางคืนเราก็ใช้ตัวที่เป็น night cream ครับกลางวันก็ใช้เป็นตัวที่เป็น day cream นะครับก็ทาครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยู่กลางคืนเนี่ยเราก็พอแค่นี้แล้วเราก็นอน ครับถ้าสมมุติว่ากลางวันเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มนะครับนั่นก็คือสินค้าอะไรคือกันแดดนะครับตัวนี้มี SPF 50 นะครับซึ่งจะไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกันแดดทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ขาวลอยนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยกันแดดที่เป็นเนื้อสีขาวมากเนี่ยเวลาผู้ชายทาแล้วมันจะหลอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นเนื้อโลชั่น ทาได้หมดนะครับเพราะตัวนี้ไม่ระคายเคืองต่อรอบดวงตาด้วยนะครับในส่วนที่อ่อนโยนเวลาทาแล้วก็จะรู้สึกว่าแห้งอะครับ แห้งเลยเพราะว่ากันแดดถ้าสมมติว่าทาแล้วรู้สึกว่าเหนียวเนี่ยกลางวันเนี่ยหน้ามันแน่นอนนะครับ ผู้ชายบางคนที่ชอบเล่นกีฬานะครับกันแดดก็สำคัญนะครับทาคอด้วยนะครับ อย่างคนที่ชอบตีกอล์ฟอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันช่วย ปกป้องผิวเราจากแสงแดดนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่เราต้องไปงานนะครับอาจจะเป็นงานที่ต้องเป็นงานแต่งหรือต้องเจอกล้องหรือเจอไฟนะครับอาจจะต้องปกปิดผิวนะครับด้วยรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์นิดนึงนะครับบางคนมีใต้ตาที่คล้ำนะครับอย่างวันนี้พี่ก็จะใช้เป็นตัวคอนซีลเลอร์นะครับ วิธีการลงคอนซีลเลอร์นะครับก็ง่ายๆนะครับก็ กดเบาๆครับ ที่ใต้ตา ทั้งสองข้าง บางคนมีรอยสิวเราก็สามารถ กดลงไปได้นะครับตัวนี้ง่ายมาก บางๆครับไม่ต้องเยอะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้ชายถ้าแต่งหน้าเยอะจนเกินไปมันจะทำให้รู้สึกว่าดูหลอกนะครับ ผู้ชายเราส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยแนะนำให้ลงรองพื้นนะครับเพราะมันจะเยอะจนเกินไปนะครับเราก็ใช้แค่คอนซีลเลอร์บางๆตามจุดต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้แป้งฝุ่นนะครับแนะนำให้ใช้แปรงนะครับ แตะแป้งฝุ่นแล้วก็ ไล้บางๆเพราะว่าจะทำให้แป้งฝุ่นติดหน้าเราบางนะครับก็ดูเป็นธรรมชาติ นะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนเบสิกสำหรับการดูแลผิวแล้วก็แต่ง กบรอยแล้วก็รอยคล้ำใต้ตานะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนที่อยากจะ มีคิ้วที่เข้มนะครับเราก็อาจสามารถเพิ่มคิ้วได้นะครับวิธีการเพิ่มคิ้วของผู้ชายไม่เหมือนกับผู้หญิงนะครับผู้หญิงคือเราจะต้องเขียนคิ้วนะครับแต่ว่าของผู้ชายเนี่ยเราจะไม่เขียนคิ้วเราก็ใช้เป็นมัสคาร่านะครับที่เป็นสีดำนะครับวิธีทำก็ง่ายๆครับปัด แบบนี้นะครับก็จะดูเป็นธรรมชาติกว่าที่เราจะ ใช้ดินสอเขียนคิ้วลงไปที่คิ้วเลยนะครับ ความเข้มก็จะต่างกันก็จะดูคิ้วเราก็จะดูเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับก็ เป็นระเบียบด้วยนะครับ เสร็จแล้ว ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายก็คือลิปมันนะครับเพราะว่าปากเราจะได้ไม่ดูแห้งจนเกินไปนะครับวันนี้พี่ก็ใช้เป็นตัวนี้ครับเป็นลิปกลอสนะครับที่ไม่ออกสี นะครับแบบนี้ ทาบางๆครับ แล้วก็เม้ม เพื่อให้ปากเราเนี่ยดูไม่เป็นร่องแล้วก็ดูไม่ลอกนั่นเองแค่นี้ก็ง่ายๆแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าผู้ชายเหล่านี้ก็ต้องดูแลผิวเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและขอลาไปก่อนครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากเปลี่ยนตัวเองอยากแปลงร่างของตัวเองจากสาวหวานให้เป็นสาวเปรี้ยวจากเปรี้ยวให้เป็นหวาน
ค่ะ
จากสาวเท่กลายมาเป็นฮิปฮอปอะไรก็ได้
<laughs> สาวพังได้หลายแนวทุกแนวเลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่รายการ New Face by ARTY ของเรานั่นเองค่ะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่หมายเลข 022950686 หรือส่งประวัติมาเลยค่ะ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย
ถูกต้องค่ะยังไงก็ส่งมาเยอะๆแล้วกันนะคะ ว่าอยากจะให้เราช่วยเปลี่ยนยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเวลาของพวกเราสองสาวก็หมดลงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับมาติดตามชมรายการ New Face by ARTY ได้ เป็นประจำทุกวันอังคารตั้งแต่เวลาบ่าย2โมงจนถึงบ่าย2โมงครึ่งทาง S Channel นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
รวมไปถึงติดต่อพวกเราหรือว่าจะติดตามพวกเราผ่านทาง Facebook แล้วก็ Instagram ได้นะคะ
ค่ะ
Search เลย ARTY Professional เจอแน่ๆ
ใช่แล้วค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของเราแล้วล่ะซาร่าไม่อยากไปเลยอะ
แต่ก็ต้องไปค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้พวกเราสองสาวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ